แม่
ไม่รู้อ่ะ
ของแม่เปิดลิปสติกอ่ะนี่ของเอ๊ะ
เอ๊ยยังไม่ได้
นี่ของเอ๊ะของแม่เปิดลิปสติกข้างนี้แล้วมั้ง
อ๋อว่าอะไรขึ้นมาไม่เห็น ได้ทุเรียนมาแล้วครับ เออได้ทุเรียนมาแล้ว เลยเขาให้ชิมด้วยเดี๋ยวเขาให้ชิม อืมชิมทุเรียนกัน
ไม่พอมาเอาใหม่เลยเหรอมึงนะ
อืมอืมกรอบนอกนุ่มในจริง
อืมอืม
อืมอืม
มาดูใหม่ก็ได้
อืม
อากาศก็มา <laughs> ไม่ต้องเดิน
ทุเรียนมาแล้วครับ
เป็นลูกก็มีเอสเนี่ย100 100
อืมอืมลูกเล็กอ่ะ
อยู่
อืม
120ก็มี
อืม อืมอืมเดี๋ยวจะกินจุกๆไปเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแก๊สฟังไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยแก๊สฟัง
ได้ในกระมังมีพอ
เนาะ อืม
ถามว่าพอไม่ได้ไม่พอก็มาหาใหม่
อืม ไหนน่าจะขอให้คนได้คนละเม็ดเนาะ ตั้งใจอ่ะ ตั้งไหน
บอกหยิบเอาอันนี้เขาว่ามอง
<laughs> อืม ถึงย่างตลาดกล้วยอ๋อเพิ่งยังเลยยังส้ม
เราไม่รู้ไงว่าเรามันอยู่ตรงช่วงไหนเดินมาเรื่อยๆไม่งั้นเราก็จอดใกล้ๆอะเนาะ
ขนุนอยู่ อืม อืม อ๋อมันอยู่ท้ายเลยเนี่ยเอ้ยเกือบท้ายอ่ะ
ต่อไปมันเป็นทุเรียนเอ้ยเนี่ยนะมังคุด
อืม อืมเราเข้าทางนี้ไง
อืม
แม่
อืมไหนเอ็น